สวัสดีจ้า พบกับอาตมาเหมือนเดิมหลวงพี่จัสตินนะจ๊ะอ่าวันนี้อยู่กับเกมพลุไฟนะ เออพกปัจจัยมาประมาณ สี่พัน ประมาณ สี่พันห้าร้อย แล้วกัน อ่า สี่พันห้าร้อย มาดูกันว่า พลุไฟจะเป็นยังไง ขอเดิน ยี่สิบบาทก่อนแล้วกัน ตาละยี่สิบหมุนเองสามรอบเหมือนเดิมโอ้โหอย่าบอกนะแค่ต้นเกมก็จะได้ scatter แล้ว นิมนต์ scatter เลยจะโยมจ๋า โอ้โหเป็นไปไม่ได้ที่มันจะให้เร็วขนาดนี้นะจ๊ะโยมจ๋า มาลุ้นกันต่อ ยังเงียบๆอยู่นะ ตอนนี้ก็โอ้โห จะได้ลุ้น scatter ดอกสองเลยหรือเปล่า โอ้โหเรียบร้อยจ้ะโยมจ๋า โอ้โหให้ดีเกิน สิบปีหมุนฟรีที่ อาตมารอคอยมาละ ไป เออหลายคนถามว่าหลวงพี่อยู่วัดไหนบอกไม่ได้นะจ๊ะเออ บอกก็โดนจับเป็นกิจกรรมยามว่างของอาตมาเองนะเออ อยู่เกมพลุไฟตอนเป็นเวลาประมาณ บ่ายสองบ่ายสามละบ่ายสองใกล้บ่ายสามนะจ๊ะโยมจ๋าโอ้โห วายยังอยู่จ้า สามสิบ มีตัวแตกให้อาตมาหน่อย สามสิบ วายคูณไปหมดแต่ไม่มีตัวแตก อ่ะกำไรขอกำไรสัก สองพัน อาตมาพอเลยวันนี้ เลี้ยงแซลมอนเนนซะหน่อย เคแตกสิ โอ้โหไม่แตกนะจ๊ะโยมจ๋า ได้เท่าไหร่สามร้อยห้าสิบสองบาทก็โอเคนะจ๊ะโยม จัดไป สิบหมุนก่อน สิบหมุนแบบเปิดเทอร์โบ ห้า โอ้โห เงียบๆเลยเท่าทุนอยู่นะจ๊ะ ไปห้าสิบหมุน สามสิบ มาหมุนฟรีที่อาตมารอคอยเหมือนเดิม ยังไงฝากกด subscribe ให้ช่องอาตมาด้วยละกัน หลวงพี่จัสตินนะ อย่าลืมกดไลค์ให้เป็นกำลังใจให้อาตมาด้วยละกัน นิดๆหน่อยๆก็ยังดี รอบที่แล้วได้หกสิบรอบนี้ เอ้ย รอบที่แล้วได้สองร้อยกว่า รอบนี้ได้หกสิบน่าเกลียดจริงๆครับ โอ้โห ยังทรงๆเท่าทุนอยู่นะ สามร้อยหกสิบครับ ดอกนี้เก้าร้อยหกสิบสวยงาม โอ้โห กำไรพันแล้วจ้ะ กำไรมาประมาณ หนึ่งพันละ super mega ด้วยนะ โอ้โห ได้ scatter อีกจ้ะ scatter รอบที่สามนะ ไปจ้ะ ร้อยเจ็ดสิบบาท ร้อยยี่สิบ อีกหกสิบ สี่ร้อยยี่สิบ พอแล้วจ้าโยมจ๋าดอกนี้ โอเคห้าสิบจ้ะ เกมนี้ชื่อเพลงว่าพุไฟนะจ๊ะ ดอกไม้ไฟ โอ้โหสี่ร้อยสามสองโอ้โห ยกแผงพันเจ็ด โอ้โห สี่พันห้าจ้ะ ได้กำไรสี่พันแล้ว โอ้โห super mega พอแล้วจ้ะ โยมจ๋า หยุดจ้ะ เล่นได้แล้วต้องหยุดนะ กำไรตอนแรกหวังแค่พันห้า สองพัน ได้มาสี่พันนะ เท่าตัวนะ ยังไงฝากกด subscribe ช่องอาตมาด้วยแล้วกัน สำหรับวันนี้อาตมานิมนต์ก่อนไปละ บ๊ายบาย